ภาษีเหล้าเป็นแหล่งรายได้ที่สำคัญให้กับทุกรัฐบาลที่ผ่านมา ด้วยเหตุนี้เราจึงไม่เห็นมาตรการของรัฐบาลในอดีตที่ลดการกินเหล้าอย่างจริงจัง เหมือนกับว่าปล่อยให้คนกินเหล้าเพื่อที่จะเก็บภาษีแลกกับสุขภาพและชีวิตของประชาชนที่เสื่อมโทรมบาดเจ็บล้มตาย ปมปัญหาจึงมีอยู่ว่าการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในเร็วๆนี้จะมีพรรคการเมืองไหนกล้าประกาศอย่างกล้าหาญว่าจะมีนโยบายเกี่ยวกับภาษีอากรและมาตรการเกี่ยวกับการบังคับใช้กฎหมายที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินเหล้าของคนไทยให้ฉลาดดื่มโดยไม่ต้องมุ่งหวังที่จะได้รายได้จากภาษีอากร
อาจารย์ครับอาจารย์ดื่มเหล้าไหม
ดื่มครับ
และเป็นไงเพราะคนทั่วไปก็บอกว่าเหล้ามันเป็นน้ำเปลี่ยนนิสัย
มันก็จริง แต่การดื่มต้องดื่มอย่างฉลาด
ครับ
ไม่ใช่ดื่มให้เมา
ดื่มไม่เมาแล้วดื่มไม่ให้เมาแล้วจะดื่มทำไม
ผมคิดว่านั่นคือคติของคนที่ไม่เข้าใจวิธีใช้ชีวิตอย่างมีความสุข
ครับ ครับ
การดื่มเหล้าบ้าง มันทำให้เราเกิดความกระชุ่มกระชวย
ครับ
ทำให้เราเกิดความตื่นตัวเหนื่อยๆเจอเหล้าสักนิดมันสดชื่น
ครับ
แต่พอเรากินเมาแล้วเนี่ยเรากลับห่อเหี่ยว
มันเปรี้ยนะ
และเหล้ามันกินเรา
อืม
ตกลงผมเห็นด้วยที่มีคนเขาบอกว่าเป็นน้ำเปลี่ยนนิสัยเนี่ยผมเห็นด้วย
ครับ
เพราะว่า พอคนเรากินเหล้าเข้าไปแล้วคึกคะนองก็มี <laughs> ก้าวร้าวก็มี
บางคนจากคนเงียบๆพูดโอ้โหฟังกันไม่ทันเลย
ใช่เลยครับพุทธศาสนาก็บอกว่า เหล้าเนี่ยคือศีลข้อ5 ใช่ไหมครับสุราเมรยะคือการเมาทุกประเภท
ครับ สุราเมรยะ ครับ ครับ
กินนะกินได้แต่ต้องไม่เมาในความเห็นของผม
ครับ ครับ
ใครจะบอกว่าผมขาดศีลห้า ผมก็ยอมรับว่าถึงกับไม่กินเลยเนี่ย มันตึงเกินไป
ครับ
ผมคุณในความรู้สึกของผมเป็นอย่างนั้นนะครับ
ครับ
ผมอยากจะเล่าให้นิทานให้คุณฟังสักนิดหนึ่งดีไหม
เรื่องเล่าเหรอฮะ
เรื่องเล่าเนี่ยนะครับมันให้สติอะไรบางอย่างว่า
<laughs> ครับ
ถ้าคุณเมาแล้วเนี่ยมันน่าจะมีปัญหา
ครับ
คือมันมีชายอยู่3 คน
ครับ หนอมิ่งเหลิม <laughs>
เมาไป ทั้ง3 คนเลย
ครับ
คนหนึ่งเมาเหล้า คนหนึ่งเมากัญชาอีกคนหนึ่งเมาฝิ่น
ก็เมากันหมด
ทั้ง3 คนนี้เนี่ย เดินมาด้วยกัน
ครับ
ตั้งใจว่าจะไปหลบ นอนที่ในโบสถ์สักหน่อย
ครับ
แต่พอเดินมาแล้วปรากฏว่าหลวงพ่อเนี่ยปิดประตูโบสถ์ล็อกกุญแจ
อืม
คนแรกก็คือไอ้คนเมาเหล้าพอเห็นอย่างนี้บอกเอ้ยไม่เป็นไรหรอกหลวงพ่อล็อกประตูเปิดเราก็พังมันเข้าไปเลย
ถีบประตูเลย <laughs> ครับ
ทีประตูพังมันเข้าไป ไอ้คนที่สองคนที่เมาฝิ่น
ครับ
บอกเฮ้ยหลวงพ่อปิดก็ไม่เป็นไรเราก็นอนหน้าประตูก็แล้วกัน
มีความสุข
มีความสุขไอ้นี่ขี้เกียจ
<laughs>
แต่คนที่เมากัญชาบอกเฮ้ยหลวงพ่อปิดแล้วเหรอเราก็ทำตัวให้มันเล็กแล้วลอดรูกุญแจเข้าไปก็แล้วกัน
อันนี้กัญชาของจริง
<laughs> เกิดอะไรล่ะ
จินตนาการ <laughs>
จินตนาการ hallucination เกิดภาพหลอนออกมาเราทำตัวเล็กลอดมันเข้าไปก็แล้วกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณเห็นไหมครับว่าเมาเหล้าเนี่ยมันเกิดความ
ก้าวร้าว
รุนแรง ก้าวร้าว
ครับ
ถ้าเมาและคุณไปดูที่ว่าเวลาคนเมาแล้วเนี่ยมันเลวร้ายอย่างไรคุณอยากเห็นภาพไหม
อยากเห็น
อ้าวไปดูกัน
ครับ
คุณเห็นไหมว่า กินเหล้าแล้วเมาเนี่ย
ครับ
มันสูญเสีย แล้วมันก็กระทบกระเทือน การพัฒนาประเทศ
ครับ
ตกลงคุณเห็นไหมว่าเมาแล้วเนี่ยมันไม่ดีแน่
งั้นเราเอาเหล้าออกจากประเทศให้หมดเลยดีไหมฮะ
มันก็คงไม่ได้ เพราะว่าจริงๆแล้วเหล้าเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าถ้าไม่เมาก็ไม่ใช่ของเลวร้ายอะไรนักนะ
มันเลวที่ความเมา
ใช่ กินเหล้าเนี่ยบางคนบอกว่ามันเป็นน้ำประสานมิตร
ไม่ใช่น้ำเปลี่ยนนิสัย
คุณเคยเห็นไหมว่าเวลาเขาคบกันเขาก็ต้องมีการดื่มเหล้ากันบ้าง
ครับ ครับ
พิธีแสดงความยินดีเขาก็ใช้เหล้าในการแสดงความยินดี
ครับ หรือไวน์สักแก้วหนึ่งหรือเบียร์คนละแก้วในพิธีสโมสรสันนิบาตเราก็เห็นชูแก้วไวน์กัน
ใช่ ถ้ากินอย่างมีสติกินอย่างฉลาด
ครับ ครับ
และคุณยิ่งกว่านั้นคุณสังเกตดูไหมว่า เวลาเราติดต่อกับบรรพบุรุษ
ครับ
ความเชื่อเราก็ใช้เหล้าในการติดต่อกับบรรพบุรุษใช่ไหม
อ้าวของไหว้เขาเรียกว่าหมูเห็ดเป็ดไก่เหล้า
และจะบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบัว
ครับ เทวดาฟ้าดินเทพารักษ์ศาลพระภูมิ
ใช่แล้ว
ใช้เหล้าหมด
แม่ย่านางเรือรวมทั้ง
ครับ
เวลาจะเซ่นไหว้เจ้ามูลเมืองด้วย
<laughs> สืบชะตาต่ออายุ
นั่นแหละเขาใช้เหล้าเห็นไหมล่ะ เราเนี่ยใช้สื่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช้สื่อกับผีสาง
ครับ ครับ
บรรพบุรุษเราใช้เหล้าทั้งสิ้น
ครับ
คุณเคยดูพิธีพืชมงคลไหม
เคย
เขาใช้วัวเสี่ยงทายใช่ไหม
ในของบรรดาของที่ตั้งไว้เพื่อดูว่าพระโคจะเดินมากินอะไรปีนี้หนึ่งในจำนวนนั้นมีเหล้าด้วยฮะ บางปีพระโคก็ดื่มเหล้า แล้วโหรเขาก็จะทำนายไปว่ามันแปลว่าอะไร
ใช่ไหม แล้วในศาสนาคริสต์เขาก็ถือว่าไวน์แดงเนี่ยคือเลือดของพระเยซู
ครับ เป็นสัญลักษณ์แทนว่าเป็นพระโลหิตของพระเยซู
และขนมปังแทน
ครับ
เนื้อ
เนื้
ของพระเยซูใช่ไหมครับ
อหนังเนื้อตัวของท่าน
เพราะฉะนั้นในพิธีศีลมหาสนิท
ครับ
ก็จะต้องใช้ไวน์แดงใช่ไหมครับอย่างนี้เป็นต้น
ใช่ครับ ครับ ซึ่งแปลว่าในตัวเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จะเรียกว่าเหล้าไวน์เบียร์กระแช่ยาดอง ตัวมันเองไม่ได้เลวโดยตัวมันเอง
ถูกต้อง
ถูกไหมฮะ มันอยู่ที่คนเอาไปใช้ใช้อย่างไรใช้ที่ไหนและแค่ไหน
ถูกต้อง และถ้ามองในมุมเศรษฐศาสตร์
ครับ
การที่สังคมใดก็ตามรู้จักทำเหล้า
ครับ
แสดงให้เห็นความอุดมสมบูรณ์
ครับ
การมี ธัญพืชหรือมีผลไม้ที่เหลือรับประทาน
ล้นเหลือ
แล้วก็สามารถจะเอามาหมักมาดองมาแปรรูปทำเป็นเหล้า
ครับ ครับแต่ว่าเมื่อหมักบ่มมันเกิดแอลกอฮอล์ขึ้นตัวแอลกอฮอล์มันมีผลกับร่างกาย
ครับ
และพฤติกรรม
เพราะฉะนั้น ผมคิดว่ารัฐบาลเนี่ยจะต้อง สร้างให้คนเนี่ยฉลาดในการดื่มเหล้า
ครับ
ต้องแยกให้ออกไม่ใช่ดื่มแอลกอฮอล์แต่ดื่มเหล้า
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องการรณรงค์เราก็เห็นด้วยนะ
ครับ
ที่บอกว่าให้เหล้าเท่ากับแช่ง
ปีใหม่นี้ให้ของขวัญอะไรดี
พวกหนังสือพระอะฮะ
กุ้งปู
นม
กางเกงขาสั้นครับกางเกงขายาวครับซื้ออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เหล้าครับ
ก็ซื้ออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เหล้า
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เหล้า
ใครๆก็รู้อ่ะให้เหล้าเท่ากับแช่ง
ไอ้แหลม ไหน
ไม่พี่ผมรีบกลับ
กลัวเมีย
เดี๋ยวกลับ
พี่เดี๋ยวผมกลับก่อน เดี๋ยวไปส่งชนก่อน ชน
อันนี้ก็ดีใช่ไหม
ดี
แต่คุณคิดว่าพอไหม
ไม่พอ
ผมก็คิดว่าไม่พอ
คือ เราห้ามคนกินเหล้าเลยเนี่ยลำบากมากเลยนะ
ใช่ครับ
เราควรจะแนะหรือทำให้เขารู้ว่าอะไรในเหล้าที่มันเป็นตัวปัญหา
คราวนี้แนะแล้วเนี่ยผมก็คิดว่ามันต้องมีมาตรการทางเศรษฐศาสตร์
ครับ
ที่ทำให้คนเนี่ยมันหนักกระเป๋า พูดง่ายๆว่าถ้าของมันแพงแพงแพง มันก็จะกินน้อยลงถูกไหมครับ
จนเครียดเห็นราคาเหล้าแล้วเครียดหนัก
เลย
กินไม่ไหวแล้ว
เลยกินไม่ไหว
เอาราคามาเป็นอุปสรรคซะ
ก็อย่างที่คุณพูดนะครับเราต้องแยกให้ได้ว่า มันมีน้ำผลไม้มีธัญพืชที่อยู่ในเหล้า
แล้วแอลกอฮอล์มันอยู่ในนั้นครับ
เราเนี่ยคิดว่าแอลกอฮอล์มันทำให้เมาถ้าแอลกอฮอล์มากๆมันยิ่งเมามาก
ครับ
ตกลงเราจะทำไงผมก็คิดว่ากรมสรรพสามิตเนี่ยต้องเปลี่ยนวิธีเก็บภาษีเสียใหม่
ครับ
แทนที่แต่เดิมเก็บภาษีโดยใช้มูลค่าเป็นหลัก
ครับ
อะไรเหล้าอะไรที่แพงเก็บภาษีมาก
ครับ
เหล้าอะไรที่ถูกเก็บภาษีน้อยตามราคา พอไปเก็บตามราคาปั๊บมันมีปัญหาทันทีก็คือไอ้เหล้าที่มีเปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์น้อยๆ
ครับ
เช่น เบียร์เช่นไวน์เช่นอะไรพวกนี้มันกลับมีมูลค่าสูงราคาแพงก็ไปเก็บภาษีมันแพงอีกมันก็ยิ่งแพงหนัก
เหล้าขาวถูกมาก
เหล้าบางประเภทวิสกี้หรือเหล้าขาวที่มันมีเปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์สูง
มาก
กินนิดเดียวก็เมา
ครับ
ก็ดันไปเก็บมันถูกเพราะว่ามันขายถูก
ครับ
ก็เลยเก็บถูก
ครับ
อย่างนี้เนี่ยมันต้องเปลี่ยนวิธีใหม่ เพราะอะไรเพราะถ้าเก็บไปตามเปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์เอาก็อย่างตรงไปตรงมา ตกลงไอ้เหล้าประเภทที่มีแอลกอฮอล์ต่ำๆเพราะมันมีน้ำผลไม้มีอะไรเยอะแต่เปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์นิดเดียวก็เก็บมันน้อย
ครับ
และถ้าเปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์มันมากก็เก็บมากขึ้น
เพราะมันทำเป็นตัวทำให้เมาไง
ใช่ ตกลงถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยผมก็คิดว่า มันก็จะเป็นประโยชน์กับไอ้ภาพที่เราเห็นแบบเมื่อกี้นี้มันก็จะลดน้อยลงคนก็จะฉลาดกินเหล้ามากขึ้น
ครับ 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 ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
และขณะเดียวกัน เจ้าหน้าที่สรรพสามิต ก็จะต้องตรงไปตรงมามากขึ้น
ยังไงยังไงไม่ตรงไปตรงมายังไงจึงจะตรงไปตรงมามากขึ้น
ที่ไม่ตรงไปตรงมาก็เพราะว่าถ้าคุณไปเก็บตามมูลค่า
ครับ
เขาก็พยายามเจ้าของบริษัทก็พยายามจะไปวิ่งเต้นบอกว่าเฮ้ยไอ้สินค้าของฉันเนี่ย ช่วยกำหนดหน่อยได้ไหมว่ามูลค่ามันต่ำเพราะต้นทุนมันต่ำจะได้เสียภาษีต่ำตกลงก็วิ่งเต้นยัดเงินยัดทองเจ้าหน้าที่ก็เลยมีอำนาจในการมาตรวจ
ครับ อ๋อ ครับ ครับ
มาดูว่าต้นทุนเป็นยังไงแล้วก็เมื่อได้ผลประโยชน์ด้วยก็อห่อหมกกันไปเลย
ปล่อยไปเลย
ปล่อยแล้วก็ทำให้มูลค่าต่ำก็เลยเสียภาษีต่ำ
ครับ ครับ
ไอ้เหล้าประเภทนั้นก็ขายดี
ครับ
แล้วคุณเห็นไหมว่าก็เลยกลายเป็นเอาเหล้าขาวเนี่ยมาทำเหล้าปั่น
อืม
คุณเคยเห็นซุ้มเหล้าปั่นไหม
เยอะมากเลยฮะเดี๋ยวนี้
คนขายเหล้าปั่นเนี่ยไม่มีใบอนุญาตด้วย
อืม
ก็เลยเอาไอ้ของแอลกอฮอล์สูงๆราคาถูกๆเอามาปรุงรส
ครับ อืม
มันก็ขายดีคนก็ดื่มกันแหลกเลย
ขายดี แล้วเด็กๆก็จะนึกว่าเป็นน้ำผลไม้มีแอลกอฮอล์นิดหน่อย
เพราะเราเคยกินน้ำผลไม้ปั่นแต่เที่ยวนี้มันเลยล่อแอลกอฮอล์ประเภทเต็มที่
ดื่มกันใหญ่ ครับ <laughs> ใช่ครับ
คราวนี้มาตรการถัดไปที่ผมคิดว่าจำเป็น
ครับ
ก็คือว่าไม่ใช่แต่เพียงแค่เก็บภาษีเท่านั้น
ครับ
แต่รัฐเนี่ยจะต้องเอาจริงเอาจังกับกฎหมายที่ระบุไว้ กฎหมายมันดี
มันมีอยู่แล้วเหรอฮะ
มีอยู่แล้ว
มันดีอยู่แล้วเหรอฮะ
ผมว่าดีพอสมควรไม่ต้องไปเปลี่ยนกฎหมาย
ไม่ต้องเปลี่ยน
แต่ขอให้รัฐและเจ้าหน้าที่ของรัฐบังคับใช้กฎหมายให้จริงจัง
ก็ทุกวันนี้เขาก็บังคับอยู่นะ
อย่างเช่น เด็กต่ำกว่า18ปี ห้ามไม่ให้ไปซื้อเหล้า
ครับ
ปัจจุบันนี้ก็จะเห็นพ่อแม่ยังใช้เด็กไปซื้อเหล้า
ซื้อได้ ทีนี้ไอ้อย่างบางอย่างมันอำพรางตามไม่คิดว่านี่ขายเหล้าขายเบียร์ขายไวน์หรอกอย่างซุ้มยาดองอย่างเงี้ย อ๋อมันเป็นยามันพรางตา
เรียกว่ายา แต่เมื่อมีคนจะไปกินเหล้าก็เลยบอกไปซื้อยา
ครับ
<laughs> อย่างนี้เป็นต้น
<laughs> แล้วก็เมากลิ้งเพราะไอ้ยาเนี่ย
แล้วเวลาที่เขาห้ามไม่ให้จำหน่ายเนี่ยก็คือ
<laughs> ครับ
11 โมงเช้าถึงบ่าย
ถึงบ่ายสอง
2
แล้วไปต่ออีกรอบหนึ่ง
5 โมงเย็น
ถึงเที่ยงคืนเลย
ถึงเที่ยงคืน
ครับ
ก็ต้องเอาจริงว่าเวลาอื่นนั้นก็ห้ามขาย
ครับ
สถานที่อย่างปั๊มน้ำมันก็ดีหน้าโรงเรียนก็ดีก็ต้องห้ามขายใช่ไหมครับ
ครับ รถเข็นก็ขายเดี๋ยวนี้ อาจารย์รู้ไหมว่าเขามีเทคนิคเลี่ยง คนที่ไปซื้อสักเที่ยงคืนครึ่งหรือตีหนึ่งเนี่ย เขาบอกว่า ก็ยังไม่ต้องคีย์เข้าเครื่องสิ
อ๋อ
จดมือไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าพอเข้าเกณฑ์ในช่วงเวลาขายค่อยมาคีย์คิดย้อนหลังอีกทีว่าขายไปได้กี่ขวด
ก็นี่แหละครับเราไม่เอาจริง
อ่า
ตอนก่อนเราอ้างว่าไอ้เครื่องลูกเป่าลูกโป่งในการตรวจแอลกอฮอล์เนี่ยเราไม่พอแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเราซื้อมาเยอะแยะเลย
ครับ ครับ ครับ
แต่ตำรวจเนี่ยก็ไปตั้งด่านในการให้เป่าแอลกอฮอล์ตรงไหนก็ไม่รู้
ครับ
แต่คุณรู้ไหมว่าลองให้ไปตั้งหน้าผับ RCA
อืม
หรือไอ้หน้าร้านขายเหล้าเนี่ย
ครับ
ผมว่าคุณว่าดีไหม
ดี
ดียังไง
ก็มันเมาออกมาจากร้านน่ะจะได้ตรวจมันตอนนั้นเลยว่าแอลกอฮอล์ในเลือดในลมหายใจเกินมาตรฐาน
และถ้าเกินเขาก็ยังไม่ผิดใช่ไหม
ไม่ผิด
เพราะเขายังไม่ได้ขับรถ
ก็บอกว่าเรียกแท็กซี่กลับบ้านอย่าขับรถ
รถนี่อย่าขับ
นี่ ตัดปัญหาตั้งแต่ต้นทาง คนดื่มก็ไม่ผิดยังไม่ผิดกฎหมาย แล้วก็มีเจ้าหน้าที่มาเตือนสติว่าเมาแล้วห้ามขับ
แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาบอกว่าทำแบบนี้มันใจร้ายกับร้านขายเหล้า
หรือบอกว่าทำแบบนี้ไม่มีรายได้
<laughs> และอีกไม่นานก็จะมีการเลือกตั้งคุณคิดว่าอยากจะเห็นพรรคการเมืองเขาพูดเรื่องนี้บ้างไหม
ผมเคยเห็นคนพูดนะ ท่านนายกอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
เคยพูด
ยังไม่เคยตอนนั้นยังไม่ได้เป็นรัฐบาลเลยนะเป็นฝ่ายค้าน เขียนหนังสือเล่มหนึ่ง ชื่อว่าร้อยฝันวันฟ้าใหม่
โอ้ตอน
ฝันหนึ่งของท่านคือเรื่องของการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พฤติกรรมมึนเมาของคนในสังคม
คุณพูดอย่างนี้ผมต้องลองเปิดดูแล้วมั้ง
ครับ
ฝันที่60ของอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
ครับ
เมื่อครั้งเป็นฝ่ายค้านคุณอภิสิทธิ์บอกว่ารัฐควรมีมาตรการในการลดการดื่มสุรา
ครับ
โดยเฉพาะในหมู่เด็กและเยาวชนและควรมีมาตรการควบคุมเพื่อคุ้มครองผู้ที่ไม่ดื่ม
ครับ
แต่ได้รับผลกระทบจากผู้ดื่มแอลกอฮอล์
โอ้ดีเลย
มาตรการที่จะออกมาจะต้องเป็นการดำเนินการอย่างเป็นระบบครบวงจร
ครับ
จะต้องพิจารณาในหลายแง่มุมเชื่อมโยงกัน ทั้งเรื่องสิทธิเสรีภาพมิติทางเศรษฐกิจและสังคม โดยต้องมีการจัดลำดับความสำคัญและจุดเน้นที่เหมาะสม เช่นการเข้มงวดกวดขันการขายสุราบริเวณใกล้สถานศึกษา การเข้มงวดเรื่องการดื่มและการขับขี่ยานพาหนะเป็นต้น
ครับ
มาตรการห้ามโฆษณา
อืม
เมื่อไม่มีการโฆษณา ค่าใช้จ่ายมหาศาลในการตลาดของบริษัทผลิตสุราก็จะหมดไป
ครับ
ดังนั้นควรขึ้นภาษีเหล้า
ควร
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการลดราคา
ครับ
เพื่อจูงใจให้มีการดื่มมากขึ้น และน่าที่จะถือโอกาสนี้ปรับโครงสร้างภาษีเหล้าให้เก็บตามดีกรีของแอลกอฮอล์
อืม
ตรงกับที่เราพูดไหม
ตรงเลยครับ
ยิ่งกว่านั้นคุณอภิสิทธิ์เขียนต่อไปอีกด้วยว่า ภาษีที่เก็บได้เพิ่มขึ้น ควรนำไปใช้ในการรณรงค์รวมทั้งโฆษณาให้คนตระหนักถึงอันตรายของสุรา
ครับ
และชดเชยการสูญเสียรายได้ของวงการกีฬาในปัจจุบัน
ครับ
โอ้
ดีมากเลย
ดีมากเลย
แต่มีคำถามว่า2 ปีที่ได้มาเป็นรัฐบาลเนี่ย ไม่เห็นทำจริงทำจังในเรื่องนี้เลย
ยังไม่เห็นเป็นรูปเป็นร่างใช่ไหม
เพราะว่าสถานการณ์วุ่นวายในช่วงเวลาที่มาเป็นรัฐบาลนี่
2 ปีเศษ
มากเหลือเกินนะมากเหลือเกิน
ปีแรกนั้นโอ้โหทั้ง ไป ล้มที่ประชุมอาเซียน
ครับ
จะเอาตัวไม่รอดที่มหาดไทยแล้วก็เผารถเมล์เผา
ครับ ครับ
พอมาปีที่2 10 เมษาสี่แยกคอกวัว
ครับ
ยิงทำร้ายทหารฆ่าทหาร
ก็พลเอกร่มเกล้าธุวธรรมก็เสียชีวิตรอบนั้น
แล้วก็มี พอถึงพฤษภาก็เผา
เซ็นทรัลเวิลด์ เซ็นเตอร์วัน
ตกลง
บ่อนไก่สยาม
แล้วคุณคิดว่าไอ้คนเผาไอ้คนยิงทั้งหลายเนี่ยมันกินเหล้าย้อมใจไหม
อ๋อไม่ได้กิน
<laughs> เราเนี่ยมีภาพเลย
เมากลิ้งเลย
ของพวกนี้เนี่ยมันมีพวกนี้น่ะ
ครับ
เพราะกินเหล้าย้อมใจในการที่จะ
แล้วก็ถูกปลุกระดมไง
ปลุกระดมด้วยเหล้า
ครับ
ทำให้เกิดความมุทะลุ
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ประตูโบสถ์ที่เราพูดเมื่อกี้พังมันก็ไม่มา
พังเข้าไปแล้ว <laughs> ไม่มีหรอกว่าทำตัวเล็กๆรอดลงไป
ครับตกลงเราก็หวังว่าถ้าคุณอภิสิทธิ์เลือกตั้งครั้งนี้ได้กลับมาเป็นนายกใหม่
ครับ
จะไม่ลืมร้อยฝันวันฟ้าใหม่
ทำฝันให้เป็นจริงสักที
ในบทที่ 60 เรื่องดูแลการบริโภคสุรา
ครับ
บ้านเมืองก็จะได้ไม่สูญเสียทรัพยากร
ครับ
และก็พัฒนากันต่อไปด้วย
นั่นรวมไปถึงพรรคการเมืองอื่นๆด้วยนะครับอยากเห็นนโยบายที่ชัดเจนติดป้ายหาเสียงเนี่ยบอกเลยว่าท่านจะจัดการมาตรการเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อย่างไร